ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า รียูเนียนอัลเลกรีมิลานสวนจุดคัมเบียโซแทนที่เตโอ มีรายงานข่าวระบุว่าเอซีมิลานภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชคนใหม่อย่างแม็กซ์อัลเลกรีกำลังพิจารณาดึงตัวอันเดรียคัมเบียโซฟูลแบ็กซ้ายของยูเวนตุสมาแทนที่ของเตโอแอกนองเดสที่ส่อแววย้ายทีมเร็วๆนี้สื่อโหมอย่างหนักว่าเตโอเตรียมตอบรับข้อเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลจากสโมสรอัลฮิลาลสูงถึง สิบแปด ล้านยูโรต่อปีซึ่งถือว่าเยอะมากจนยากจะปฏิเสธมิลานจึงจำเป็นต้องหาตัวแทนของเขาและล่าสุดจาลุก้าดิมาซิโอนักข่าวคนดังจากสกายอิตาเลียบอกว่าเป้าหมายที่ชัดเจนตอนนี้ก็คือคัมเบียโซ และนี่ไม่ใช่งานง่ายเพราะว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีเคยตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมโดยตอนนั้นมีข่าวว่าเรือใบสีฟ้ายื่นข้อเสนอสูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรมาแล้วกระนั้นจากอาการบาดเจ็บเรื้อรังในช่วงหลังทำให้ฟอร์มของคัมเบียโซ drop ลงไปและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เริ่มลดความสนใจลงอย่างไรก็ตามอัลเลกรีเคยร่วมงานกับคัมเบียโซมาแล้วสมัยที่อยู่กับยูเวนตุสและอยากดึงเขากลับมาร่วมงานกันอีกครั้งที่ถิ่นซานซิโร่สำหรับคัมเบียโซเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของเจนัวและย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวประมาณ สิบสามจุดสาม ล้านยูโรก่อนจะไปแจ้งเกิดกับโบโลญญาในช่วงเล่นแบบยืมตัวและกลับมาโชว์ฟอร์มเด่นกับม้าลายในเวลาต่อมา สื่อผู้ดีเผยบาร์เซโลนาถกเซ็นฟรีโทมัสปาเต้ เดอะไทม์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานข่าวว่าไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาเข้าเจรจากับตัวแทนของโทมัสปาเต้มิดฟิลด์ไดนาโมผู้เตรียมหมดสัญญากับอาร์เซนอลในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ มิเกล อาร์เตต้าเคยแสดงความต้องการให้ปาเต้อยู่ต่อกับทีมภายหลังจากแข้งกาหน้าในวัย สามสิบเอ็ด ปีจบซีซั่นด้วยผลงานลงเล่น ห้าสิบสอง นัดในทุกรายการพร้อมกับทำไป สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ปืนใหญ่ยังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่ที่ฉบับเดิมจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้และทางบาร์ซ่าก็สบโอกาสเข้าทาบทามสำหรับบาร์เซโลนาเพิ่งคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนและโกปาเดเรต้องการปาเตไปเพิ่มขุมกำลังในแดนกลางที่มีทั้งเปดรีเฟรงกี้เดยองและกาบี้สำหรับปาเตมีประสบการณ์ในลาลิกาสเปนอยู่แล้วจากการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แอตเลติโกมาดริดยาวนานถึง ห้า ซีซั่นก่อนย้ายไปอยู่ที่เอมิเรตสเตเดียมด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรเมื่อปี สองพันยี่สิบ ทางนี้เดอะซันสื่อจอมแฉเพิ่มเติมรายละเอียดว่าความจริงแล้วปาเตต้องการอยู่ที่ลอนดอนต่อเพื่อเลี้ยงลูกที่เพิ่งคลอดแต่ก็ต้องการค่าเหนื่อยที่สมฐานะคนสำคัญของอาร์เซนอลด้วยขณะเดียวกันยักษ์ใหญ่จากลอนดอนเหนือเตรียมปิดดีลคว้าตัวกองกลางคนใหม่อย่างมาตินซูเบเมนดี้จากสโมสรเรอัลโซเซดัดด้วย เอซีมิลานทาบโมดริชเติมฝันวัยเด็ก ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานข่าวว่าปีศาจแดงดำเอซีมิลานทีมแกร่งจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีได้ติดต่อไปหาลูก้าโมดริชเพื่อชักชวนให้ย้ายมาร่วมทีมและทำตามความฝันในวัยเด็กของเจ้าตัวที่อยากเล่นในถิ่นซานซิโร่โมดริชเพิ่งหมดสัญญากับเรอัลมาดริดหลังจากอยู่กับทีมมายาวนานถึง สิบสาม ปีและคว้าแชมป์มาแทบทุกรายการแม้เจ้าตัวจะอายุครบ สี่สิบ ปีในเดือนกันยายนนี้แต่ยังไม่คิดแขวนสตั๊ดโดยมีข่าวว่าอินเตอร์ไมอามี่และอัลนาเซอร์ก็สนใจดึงตัวไปร่วมทีมเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามโรมาโน่เผยว่าอิกลีตาเร่ผู้ในการกีฬาคนใหม่ของมิลานได้ลองทาบทามโมดริชดูแล้วว่าสนใจย้ายมาค้าแข้งที่อิตาลีหรือไม่ซึ่งถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงจะเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเขาเพราะตลอดอาชีพการค้าแข้งโมดริชเคยเล่นแค่ในโครเอเชียอังกฤษกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และลาลิกาสเปนกับเรอัลมาดริดและเนื่องจากโมดริชเป็นแข้งฟรีเอเจนต์มิลานจึงมีโอกาสเสนอค่าเหนื่อยก้อนโตได้โดยอาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยด้วยเว็บไซต์ มิลานนิวส์ ดอท ไอ ที รายงานว่าโมดริชเคยบอกว่าตัวเองเป็นแฟนของมิลานตั้งแต่เด็กและอยากมาเล่นที่นี่ตลอดซึ่งนั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เจ้าตัวอาจเลือกย้ายมาอยู่ที่นี่ ตามรอยพี่ชายโจ๊บเบลลิงแฮมตกลงซบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโนคอนเฟิร์มว่าโจ๊บเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ดาวเด่นของแมวดำซันเดอร์แลนด์ตอบตกลงซบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมแกร่งจากบุนเดสลีกาเยอรมันโจ๊บเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งคนเก่งของสโมสรซันเดอร์แลนด์ตอบตกลงจะย้ายไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือโรมาโนอ้างอิงตามรายงานข่าวจากบิลสื่อกีฬาชื่อดังของเมืองเบียร์ที่มีมาก่อนหน้านี้โดยตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนตกลงเรื่องค่าตัวการย้ายทีมระหว่างทั้งสองสโมสรเท่านั้นซึ่งแมวดำไม่ต้องการขายดาวเตะร่างใหญ่ชาวอังกฤษในวัย สิบเก้า ปีในราคาที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาจำนวน สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาททั้งนี้หากดีลนี้ลุล่วงไปด้วยดีโจ๊บก็จะเดินตามรอยพี่ชายอย่างจูดเบลลิงแฮมสตาร์ทีมดังจากเรอัลมาดริดที่เคยเล่นให้กับเสือเหลืองช่วงระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม ก่อนย้ายไปร่วมก๊วนราชันชุดขาว สำหรับสองฤดูกาลที่เล่นให้กับซันเดอร์แลนด์นั้นโจ๊บมีสถิติลงเล่น เก้าสิบ นัดพร้อมกับทำไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์โดยฤดูกาลล่าสุดช่วยแมวดำโค่นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่งในการเตะเพลย์ออฟคว้าตั๋วกลับมาเล่นเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ได้สำเร็จ รู้ว่าเสี่ยงแต่อยากลองอินเตอร์เล็งยืมฮอยลุนเสริมทัพซัมเมอร์นี้ งูใหญ่อินเตอร์มิลานล็อกเป้าคว้าตัวลาสมุสฮอยลุนหัวหอกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมแกร่งช่วงซัมเมอร์นี้คาดน่าจะเป็นการยืมตัวเนื่องจากงบประมาณการเสริมทัพไม่มากนัก อินเตอร์มิลานยักษ์ใหญ่จากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเตรียมแผนยืมตัวลาสมุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพในช่วงหน้าร้อนนี้ทัพงูใหญ่ซึ่งผิดหวังจากการไร้โทรฟี่แชมป์ในทุกรายการในฤดูกาลที่ผ่านมาคาดหวังจะเสริมแนวรุกให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเนื่องจากมาโกอานาโตวิชและโจอากินกอเรอาเตรียมอำลาถิ่นจูเซเป้เมอัสซาแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยเหตุผลนี้ทำให้อินเตอร์จำเป็นต้องหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพให้กับพวกเขาโดยล่าสุดกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังในอิตาลีรายงานว่าเนรัสซูรี่กำลังพิจารณาคว้าตัวฮอยลุนซึ่งมีประสบการณ์ในเซเรียอาอิตาลีมาแล้วสมัยเล่นให้กับอาตาลันตามาร่วมทัพสื่อฉบับดังกล่าวระบุเพิ่มเติมว่าอินเตอร์มีงบในการเสริมทัพกองหน้าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรหรือราว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อฮอยลุนมาร่วมทีมแบบถาวรนั่นทำให้พวกเขาน่าจะเลือกใช้วิธียืมตัวดาวเตะแดนโคนมในวัย ยี่สิบสาม ปีมาเสริมแกร่งโดยนอกจากดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กแล้วรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลล่าสุดยังหมายตาอันชโยอานบอนนี่หัวหอกตัวเก่งจากโลบลูปาม่าที่มีศักยภาพมากพอแทนที่ตำแหน่งของมาคุสตูรามดาวยิงชาวฝรั่งเศสด้วย ทั้งนี้ฮอยลุนย้ายจากอาตาลันตามาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือราว สามพันแปดสิบ ล้านบาทเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แต่ผลงานไม่เข้าตาโดยเฉพาะซีซั่นที่ผ่านมาเขายิงได้แค่ สิบ ประตูกับ สอง แอสซิสต์จากการลงเล่น ห้าสิบสอง เกมให้กับทัพปีศาจแดงและมีแววจะโดนรูเบนอะโมเรียมกุนซือชาวโปรตุเกสโละทิ้งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม